นี่โครงการโอ้นั่นไงธนาคารเห็นบ่
งานกฐินพระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดที่จังหวัดพิษณุโลก
สิบเอ็ด
น
นี่ต้นนี้มาถึงนี่แล้ว
ี่ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดก็ไปดูเอาเองนะ ทุกวันนี้ท่านก็คงจะ
ต้องบวกไปอีก
อายุมากแล้ว
ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบปีใช่ไหม
บวกไปอีกห้าสิบห้าปี
นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
ห้าห้าเออบวกไปอีกห้า
คุณย่าคุณยายของใครครับ ดูเอา
ดูแล้วบวกอายุเพิ่มไปเลยคนละห้าสิบห้าปีนะครับ
เออนี่ป่านนี้ท่านก็คงลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองกันแล้ว
เออไม้ก็
ตึกตรักนี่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 
โอ้อันนี้เล่นว่าววิ่งว่าวโถนี่ว่าวหางเอ๊ะคืองามแท้เอ้
อ๋อเหรอ นี่ว้า วสวยมาก
ย
คุณยายใครเอ่ย
บวกอีกห้าสิบห้าปีนะบอกอีกห้าสิบห้าปี
ก็เกือบเจ็ดสิบปีใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่บวกอีกห้าสิบห้าไง
อืมคลิปนี้ก็เกือบเจ็ดสิบปีแล้วนะจ๊ะว้าวสวยมาก
นี่คือ นี่ ห้าสิบห้าปี
คุณแม่ใครเนี่ยอุ้ย
มัน
เหมือนปริมประภาพรเลย
กฐิน กฐินพระราชทานจะมีทุกปีแต่ว่าจะมีจะไม่บ่อยที่จะมีการถ่ายเป็นฟิล์มไว้นั้นคนที่ถูกถ่ายเขาจะจำไว้อย่างเมื่อกี้กล้องถ่ายเขาจะยิ้มตลอดเวลาแล้วเขาจะจำไว้ถ้าเขายังอยู่เขาเห็นเขาบอกฉันอยู่ในรถนี้อ้าเจอฉัน
อ๋อ อ่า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  ใช่ไหมนี่ของของของชาวเขานะ
นี่เขาไม่เขาแต่งตัวเป็นชาวเขาไง
อ่า
เป็นนักเรียนนั่นแหละแต่งตัวเป็นชาวเขา
นี่สวยมากนี่นี่นี่คุณนัทครั่บจากกลุ่มอนุรักษ์หนังไทยเก่า
นี ไม่ต้องมาถ่ายฉันบ่อยหรอกยะ
มนัสกิ่งจันทร์
ถ่ายจอนั่นนี่นี่เดี๋ยวรำเชียงโอ้มีหมาด้วยตัวหนึ่งนะป่านนี้หมาบุยห้าสิบห้าปีไหว
เหรอ <laughs> ยังอยู่ไหมอ่ะ
ไม่อยู่แล้วนี่อันนี้ก็คือกระตั้วแทงเสือ
<laughs> หมาอยู่แต่เราตาย
อันนี้กระตั้วแทงเสืออย่างนี้
ใช่ใช่
เขาทำ
ตรงติ่งตรงนี้โอ้นี่กองยาว
ห่อ ห่อด้วยกระดาษ
แต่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 ดีแต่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 
ป้ายชื่อเดี๋ยวไปกลับก็จะอ่านออกว่าคนนั้นโดนแกล้งล้ม
ตีดีดี ดีดี
โดนแกล้งล้ม
ดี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 
อันนี้ลำอะไรเนี่ยในมีชื่ออยู่
ดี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  รำวงคืนไม่ใช่รำวงอ่านสิ
ไทยเขาเขียนไทยอะไรมั้งไทยกวนอู้ยกนักยกน้ำหนัก
เหรอ อ๋อ โอ้โหนี่เหรียญทอง
เหรียญทอง
คุณปู่ใครเนี่ย
อันนี้ก็มีชื่อแต่ชื่อไปอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูญาติญาติของแต่ละท่านใกล้ๆก่อนอ้าวดูซิของญาติใครเอ่ย
อย่าลืมบอกอีกห้าสิบห้าปีโอ้โหพวกนี้จำตัวเองแม่นนะเนี่ยนะ
โอ้โห นี่
จำตัวเองแม่นเลยฟิล์มจะหมดม้วนแล้วนั่นเนี่ย
เออแล้วแล้วแล้ว
เกือบไปละอีกสองนาที
นี่คุณปู่คุณปู่คุณตาของใครก็ดูเอาเองนะ
โอ้ โหดูรถ
นี่เป็นนักรบด้วยโรมันใช่ไหมอย่างเงี้ย
นี่มันติดมุมนี้มุมเดียวไม่ไม่รู้เลยว่าไปทางไหนมั่ง
เหรอ
น่าจะผ่านหน้าสถานีรถไฟพิษณุโลก
นี่คุณย่าคุณยายของใครก็ดูเอาเองนะบวกอีกห้าสิบปีคลิปนี้
นี่มีรถมาแล้วรถอยู่ข้างหลังโอ้นี่นักรบโรมัน
เนี่ยใช่ก่อนฉันก็เป็นนักรบอย่างเงี้ย
นี่ชื่อป้าย
ตีตีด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 ีเดดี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 กฐินพระราชทานที่จังหวัดพิษณุโลกปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
กำลังจะเดินมาถึงแล้ว นี่มีชื่อป้ายนี่ลองอ่านป้ายนี้
อ่า
ป้ายนี้ต้องไปกลับข้างอ่าน
แต่ดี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 
ยังมีต้นกล้วยอยู่นะเดินผ่านต้นกล้วย
พี่ว่าต้นกล้วยยังอยู่ไหม
อืม <laughs> พอมาถึงที่วัดแล้วแป๊บเดียวจบนะเออเขาเน้นถ่ายที่การเดิน
<laughs> เอาเหรอ นี่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
นี่มารออยู่ที่วัดแล้ว
อ่านี่
เห็นไหมครับ นี่วัด <coughs> วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
อ๋อวัด
มันไม่ใช่วัดวางที่บางเขนนะ
ที่จังหวัดพิษณุโอ้นี่ไงโบสถ์นี่ไงที่เราไปไง
นี่ พระพุทธชินราชอยู่ในนี้แหละ
อ๋อพระพุทธชินราชเหรอ
อยู่ในโบสถ์นี่แหละ
อ๋อ ดูซิมีท่านรมตไหมอ่ะ
เรามาต่อเมื่อปีสองพันสิบเอ็ด
โอ้เด็กคนนั้น <laughs> อีกตัวเล็กยังอยู่ตอนนี้เป็นคุณย่าแล้ว
โอ้เนตรนารีเหรอหรือว่าเขาเรียกสอนลูกอ๋อเนตรนารี
อืม
มีชื่อโรงเรียนเห็นนะเนี่ยป้าย
อยู่ข้างนอกนะก็แหละประมาณมนัสอะ
อะไร <laughs> เราอยากโชว์ม้วนฟิล์มด้วยอ่ะ
เออ
เออสวย
จะหมดมวลแล้วนะครับ
ครับผม
ติ้งนังนิ่งนังนิ่งนัง
ติงติงติง
ติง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 โอ้เป่าเป่าเป่า ออกแกน
แต่โอ้โหนี่ขบวน
อ๋อกิจกิจ มาน้ำของเธอ
ขบวนม้าแล้ว
กิจกรรมเข้าจังหวะโอ้โหเดินมาแต่ไกลเลยนะครับนู่นไงผ่านเจดีย์นั่นละ
เจ อ่ะเดี๋ยว อ๋อเห็นแล้ว
ข้ามสะพานมาแล้ว
อ้าวไปดูดิคุณย่าคุณยายของใครดูดูดู <laughs> เออ
ไอ้อยู่ไหนหาแต่ญาติเลยนะเธอ ข้ามสะพานมาแล้ว วันนี้เข้ามาในวัดแล้วนี่เออตั้งแถวในวัดแล้ว
อ๋อ
ใครจะเสด็จโอ้กฐินพระราชทานก็ใครใครมา
องคมนตรีอะดิ
ผู้ว่ามั้งเนาะจะเป็นผู้ว่ามากกว่า
อ๋อเป็นเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของสำนักพระราชวังอ่ะ
ต้องเป็นผู้ว่า แต่ว่าฟิล์มฟิล์มจะไปถึงหรือเปล่า ไม่มีตัวแทน
นู่นแต่พระองค์
ผู้
ตัวแทนพระองค์ใช่ไหม
หรือไม่ก็หัวหน้าการไอ้เนี่ยไอ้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 กรมอะไรที่มันขัดครูอะไร
ผู้ว่า
อ่า
นั่นแหละผู้ว่ากับ
ตอนนั้นก็ในหลวงรอเก้ารอรอเก้าของเรา
กับอธิบดี อธิบดี กับก่อนกรมก็ต้องเป็นอธิบดี เนี่ยรถมาแล้วจึงเดินมาแล้วตึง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 
มาแล้ว น่าจะไม่ใช่ขบวนเสด็จหรอก
ไม่มีพระราชทานก็ต้องเสด็จแล้ว
ตัวแทนอ๋อพระราชทานท่านไม่ไม่เสด็จเองใช่ไหม
เขาให้มาแล้วก็จะมีตัวแทนหน่วยงานนั่นแหละเป็นผู้นำมาแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ในจังหวัดนี่แหละครับ
อ๋อ อ่า
เนี่ยเขาเขียนพศสองพันสิบเอ็ดอยู่ตรงนั้นมันเดินแล้วแล้วก็เอาผ้าพระกฐินเข้าไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นลูกเมียของ
ผู้หลักผู้ใหญ่
ของผู้ที่เป็นประธาน
อืม
ถ้าผู้ว่าก็จะเป็นภรรยาผู้ว่า กล้องเข้าไปไม่ได้ถ่ายหลังคาหมด ไม่
ว่า เสร็จแล้วนี่
หมดกล้องเข้าไปไม่ได้
งดงาม งดงามครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะจ๊ะ จากฟิล์มกลุ่มอนุรักษ์หนังไทยเก่าเก่า
นี่รถเก่าๆต้องสโลว์ดู ไม่ใช่รถเก่ารถใหม่สมัยนั้น
เอารถใหม่สมัยนั้น
พูดรถเก่าทีไรโดนด่าทุกทีครับเขาบอกรถมันใหม่แต่มันตอนนี้มันเก่าแล้ว
<laughs>
นี่ในนั่นแหละในวัด
อ่า
ไม่เห็นจอหนังเนาะน่าจะเห็นจอหนังกลางแปลงสักจอหนึ่ง
ยังไม่ค่ำยังไม่ค่ำ
เห็นรถไอติมอย่างเดียวนี่ไงในวัด ในวัดทั้งนั้นแหละแต่ว่าปัจจุบันเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะเห็นไหมเนี่ย พระนี่ยังอยู่อย่างนี้พระยืน
อ่าอ่า
จบแถวนี้แหละครับ ไอ้ถ่ายรถทั้งหน่อยรถรถรถคันหนึ่งไม่ถ่าย
<laughs>
ถ่ายยอดเจดีย์เพื่อที่จะปิดปิดม้วนจบ
โอเค จบ